สวัสดีเจ้า พบกับช่องสาวเหนือ Channel วันนี้เราไปบ้านมา บ้านบ้านนอกที่บ้านนอก วันนี้เราได้อึ่งมา อึ่งบะไข่นะ อึ่งบะไข่ ที่บ้านห้องเข้า อึ่งเข้า มันจะมีอึ่งลาย อึ่งยาง อึ่งเข้า แต่วันนี้เราได้อึ่งเข้ามา อึ่งอันเนี้ยกระดูกมันจะอ่อน เกียนเกี้ยวได้ถึงแต่กระดูกเลย แต่นี่เราก็ได้ดังไฟแล้วนะเจ้า ดังไฟ โอ้ เสียงรถดังเพยดังไฟ อันนี้สาวเหนือมัก มักก็แค่คือบะมีเอาอย่างบะมีอย่างนักจะเอาขมิ้นจะไข่แล้วก็เอ่อหอมใส่ปั่นปั่นปั่นแล้วก็เอายัดต้องมันเนี่ย มันจะได้ดับคาวเนาะ เอาเกลือใส่ให้หน่อยซีอิ๊วขาวให้หน่อย อันน่ะจบ แล้วก็เอายัดยัดทาทามันจะให้ได้หมดบาได้ขาว อันนี้เอาไส้ออกหมดแล้วนะเจ้า อันนี้ปิ้งทีละตัว หืมโอ้โหจะกล้ากินก่อน <laughs> แต่แต่กะแต่กะบ่เคยกินสักเตื้อเข้าเขาว่าลำไหมนะ เคยกินกินแต่อึ่งไข่ อันนี้มันบ่มีไข่ เพราะว่า อันนี้แม่ฟิตไว้ให้ตั้งเหมือนละใส่ช่องฟิตไว้ ปิ้งอึ่ง ปิ้งอึ่ง ขมิ้นจะไข่ตำตำตำอันนี้ปั่นเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวให้หน่อย ใส่รสดีให้หน่อยหนึ่ง ยัดยัดหอมขนาดหอมขมิ้นจะไข่หอมสมุนไพร หอมมาก เดี๋ยวให้ดูชัดๆ กล้องมันบ่ค่อยชัดอะ มันเป็นกล้องโทรศัพท์ มันบ่ใช่กล้องถ่ายวิดีโอ อึ่ง อึ่งเข้าใครรู้จักกล้อง เนี่ย เข้าเดี๋ยวก่อน โฟกัสหรือยัง <laughs> อืม จะอี้แต่บ่ค่อยน่ากิน แต่ถ้าปิ้งแล้วมันจะหอม มันจะเหลือง อืม วันนี้เราได้มาสองอย่าง ได้เห็ดด่าน เห็ด เห็ดด่านหรือเห็ดลม ที่บ้าน ภาษตั้งเหนือห้องเห็ด เห็ดลม ที่บ้านน้องห้องเห็ดลม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าที่อื่นเขาฮ้องว่าเห็ดอะหยัง อันนี้ปิ้งไปแล้วรอบละ แต่ลืมล้าง <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปล้างกำๆก่อน นี่จะไปตำน้ำพริกจะ แต่นี่เราจะปิ้ง ปิ้งกินบ่ได้บ่ได้เนี่ย ปิ้งไฟอ่อน ปิ้ง ปิ้นไปปิ้นมา ปิ้งให้สุกนะเจ้า ปิ้งบ่สุกมันจะคาวเนาะ เริ่มมีกลิ่นหอมละ เริ่มแห้ง เริ่มแห้งละ เริ่มแห้งๆละ นะ ลายๆเริ่มหายแล้วนะเจ้า ปิ้นก่อน ปิ้นทีละตัว โอ้ย โอ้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 แข็ง <laughs> ปิ้นกับเนี่ยเอาต้องมันลง อ้อ <laughs> ไข่ออก ไข่ขมิ้น ไข่ขมิ้นออก อันนี้กินได้เลยนะ สมุนไพรนะกินได้หมดเลย มีประโยชน์ เมื่อกี้ได้เอาเอาเอาเห็ดที่ปิ้งแล้วไปล่าง เดี๋ยวเขามาปิ้งใหม่อ่ะ ปิ้งหิงหิงไว้เนี่ย ปิ้งแต่อึ่งเนี่ย ปิ้งไปเลย อันนี้เห็ดนี่นะเขาจะไปตำนะเจ้า ตำ ตำน้ำพริกเห็ดลม โอ้ขนาดนะเห็ด เห็ด เห็ดลมนี่นะ ถ้ามัน ถ้ามันเน่านี่ซ้ำหอมนะ กลิ่นมันจะหอม เห็ดด่าน ภาษาทางอีสานหรือภาคกลาง ภาษากลางเขาฮ้องเห็ดอะหยังน้องก็บ่ฮู้ เดี๋ยวจะไปเสาะหาพ้อก่อนว่าเขาฮ้องเห็ดหยัง ไหน ปิ้งไปกับอึ่ง อึ่งก็เริ่ม อันนี้ละ ตอนนี้เห็ดของเราก็สุกแล้วนะเจ้า อุ๊ย ยุงขบ เห็ดสุกแล้ว เดี๋ยวจะไปตำน้ำพริก เดี๋ยวจะตำน้ำพริก ตำน้ำพริกเห็ดลม อึ่งนี่ปิ้งไว้นี่ก่อน อืม สุกง่าย เดี๋ยวก็มาปิ้นเอา เดี๋ยว ได้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวเอาไปตำน้ำพริก ตำน้ำพริกเห็ดกันเลยค่ะ มาเจ้า นะคะก็มาตำน้ำพริกกันเนาะ ส่วนผสมก็บ่มีหยังนัก มีพริกกับหอมเหีย ใส่ไปเลย ตำ เดี๋ยวกล้องมันจะสะเทือนหน่อยเด้อ ตำ อันนี้ใส่พริกไป สี่เม็ด เผ็ดล้ำไปก็ฮะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใครจะเผ็ดนักเผ็ดน้อย เอ้า กลัวเผ็ดล้ำไปเอาออกเม็ดหนึ่ง ใส่สามเม็ดก็พอ ตำให้ละเอียดเลย อันนี้ใช้พริกแดงจินดานะจ๊ะ พริกแดงจินดาก็ได้ พริกหนุ่มก็ได้ อืม โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ตำให้ละเอียด ตำให้เรียกเลยนะเจ้า ตำให้เรียก ตำให้เรียกหรือตำให้ละเอียด <laughs> บางคนเปิ้นบ่เข้าใจเนาะ ตำเรียกคือตำอะหยัง คือตำเรียกคือตำให้ละเอียด แม่ เนาะเรียกแล้ว นะหลังจากตำพริกกับหอมเรียกแล้วก็ เอาเห็ดใส่ไปเลย เห็ดใส่ไปเลย แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะแต่นี่ สูตร สูตรเอ่อสูตรคุณแม่ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่แม่ก็จะย่าจะอี้คือกินตลอดเนาะลำ รับรองลำ ใครจะลอกเลียนแบบก็บ่เป็นหยัง บ่สงวนลิขสิทธิ์นะเจ้าใส่ไป ใส่เห็ดนักๆตำไปเลยนะเจ้าตำให้เรียกเลย ตำเห็ดให้เรียกเลยตำเข้ากับพริก ขนาดใส่พริกสามเม็ดอันนี้สีไทยจะเผ็ดล้ำไป ปกติบ่กินเผ็ด กินเผ็ดบ่ค่อยได้แซ่บต้อง ตำให้เรียกเลยนะเจ้า หลังจากที่ตำเรียกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ปรุงรสปรุงรสด้วย อุบามิ ผงชูรส ใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยจ้อนหนึ่งอ่ะหอมน้อยไปจะลำจ้อนเกิง ปรุงกับบะหมี่อย่างนักแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใส่ ห้า น้ำห้า น้ำห้าต้มนี่ใส่ไปนิดนึงแล้วแต่คนชอบ ใส่ อย่างหำบะ ใส่อย่างหำบะ รสดีอ่ะรสดีน้อยหนึ่งจะได้ลำลำ ใส่ผงชูรสแล้วปอใส่รสดีแฮม รสดี โอ้รสดีแข็ง น้อยกว่ามันเค็มล่ำ พอละ ใส่น้ำปลาหน่อยบ่ ใส่น้ำปลาหน่อยเด้อเจ้า พอละ ใส่แล้วก็ ตำหำรอบหนึ่ง ตำคลุกเข้าให้เข้ากันหำรอบเห็ดการเห็ดตำเรียกนึกว่าตำเรียกดีแล้ว ตำคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วเราก็จะเอาเห็ดที่ตำเนี่ยไปผัดตะกี้เราปิ้งมาเนาะ กลัวบะซุก กลัวกลัวมันเบียร์ภาษาเหนือห้องกลัวมันเบียร์ ภาษาไทยนี่คือ กลัวมัน อะไรอย่างมีพิษเป็นพิษ อะไรอย่าง จะได้บ่เฮ้ย เนี่ยกลัวมันเบื่อ มันบ่ค่อยสีถ้าบ่ค่อยนี่บ่ค่อยมั่นใจกลัวมันบ่สุก กลัวมันบ่สุกแต่เดี๋ยวเราจะเอาไป คั่วหำรอบหนึ่ง คั่วนี่ก็จะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเจ้า ถ้ามีตังค์ซื้อกล้องใหม่กันก่อน อันนี้ตามมีตามเกิดไปก่อน ใจกล้องโทรศัพท์ หันวะเนี่ย หันยัง โอ้ มันบ่โฟกัสเห็นเลยเบ้ย เนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราไปพัดกันเลยนะคะ มา เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดที่ตำมาผัด ใส่น้ำมันน้อย กว่ามันบะสุกเลยมาผัด เจ็ดกล้องนะก่อน ใส่เห็ดไปเลย ใส่เห็ดไปเลยนะเจ้า อือหือ ผัดละหอมวะ ผัด เห็ดลมนะเจ้า เห็ดลมหรือเห็ดด่าน ภาษาอีสานห้องเห็ดหยังแต่ละ ไปว่าภาษาอีสานแล้วตั้งเหนือนี่ยังห้องบ่เหมือนกันเลย เห็ดลม ที่บ้านห้องเห็ดลม แถวในเมืองนี่ห้องเห็ดด่าน เนี่ยผัด ผัดเร่งแค่น้อย ว่าจะใส่น้ำน้อยบ่ใส่ละ ใส่ใส่ดีวะ บ่ใส่แล้วนะเจ้า ตอนแรกว่าจะใส่น้ำน้อย ใส่น้ำมันก็สุกละ เนี่ยผัด ผัดให้มันแล้วๆนะ ผัดเลย ผัดไปเลย ใกล้จะสุกละก็ใส่หอมป้อมให้หน่อยนะจ๊ะ หอมหอม เสร็จแล้ว น้ำพริกเห็ดลม เฮ้ย โอ้ย โอ้ ปิดแก๊ส โอ้ย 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 จาม เสร็จแล้ว หน้าตาเหมือนตำมะนุนก็ หน้าตาเหมือนยำมะนุนก็ แต่มันคือน้ำพริกเห็ดลม กินกับผัก เดี๋ยวให้พอว่ามีผักอย่างของเลยลวกผัก พริกผักลวกเนี่ยนะ มาได้แล้ว น้ำพริกเห็ดลม โอ้ กล้องมันแบบโฟกัสเฮ้ย น้ำพริกเห็ดลม ผัก ตอนแรกว่าจะผักจะไปลวก วันนี้เราได้ผักมากับกับผักหาก ผักหากนี่กินดิบๆได้เลย ผักหาก เอ่อ ภาษากลางเขาฮ้องผักอะหยังบ่ฮู้นะ แต่มันบ่ขมนะเจ้าผักฮากนี่มันจะมันๆบ่ฮู้ว่ามันมีที่ไหนพ่องผักฮากมะระขี้นก มะแตง แล้วก็อึ่งปิ้ง ข้าวเหนียวให้หน่อย ลองจิ้มเขาก่อน ทำแบบบ่ได้จิ้มเลย ลองจิ้มเห็ดก่อนเนาะ อุ๊ย อืมข้างข้างเดียว เดี๋ยว ต้องหาซื้อกล้องถ่ายวิดีโอเนาะบ่มีสตางค์เจ้ะ อืมลำวะ อืม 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 ลำหอม ผักหักลำขนาดมัน มันมันขนาดอะใครอยากลองจิ้มลองไปซื้อมาจิ้มแบบมาสิบบาท มันก็ขมนะมันมันมัน เรามาจิ้มอึ่งปิ้งก่อน อืมคิดเนี่ยว่ามันเป็นไข่แต่แต่มันคือ เอ่อ สมุนไพร ฮ้อน อึ่งกรอบ กล้องมันแบบโฟกัสเลยนี่ อืมโฟกัสดิเพ่ อืม วันนี้แบบพร้อมออกสื่อนะคะ อ้วนแกช่วงนี้น้ำหนักอยู่เจ็ดเจ็ดสิบปลายละ กินข้าวด้วย น้ำ โอเค เดี๋ยวสาวเหนือขอตัวไปกินข้าวก่อนนะเจ้า กินข้าวแรงลำๆสักกำ นี่ยังกินลำเลย <laughs> ลำ อย่าลืม กดติดตามช่องสาวเหนือ Channel ด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า